เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 47 กินโจ๊กแล้วก็ดื่มยาตามลงไป มู่อิงซีลองขยับมือที่พันคล้ายขนมบะจ่าง บอกกับเถาเอ๋อ ไปเอากล่องยามาให้ข้า เธอนอนต่อไปไม่ไหวแล้ว ดูจากอาการบาดเจ็บของมือเธอ หากมอบให้หมอคนอื่นรักษา คาดว่าคงอีกนานกว่าจะได้จับสมุนไพร เธอจึงคิดว่าจะรักษาเองดีกว่า เถาเอ๋อวิ่งไปหลายห้อง แต่ก็หากล่องยาของนางไม่พบ จึงวิ่งกลับมาอย่างทุกข์ใจ ส่ายหน้าบอก พระชายา หรือว่าท่านพ่อบ้านเก๋อลืมให้คนนำเอากล่องยามาจากเรือนทิศตะวันตก บ่าวจะไปถามดูนะเพคะ ไปเถอะ เถาเอ๋อเปิดประตูเรือนออกไปกระทันหัน กลุ่มคนข้างนอกจึงพากันตกใจยกใหญ่ ตัวนางเองก็เกือบจะชนเข้ากับชุยหมัวมัวที่กำลังจะเคาะประตูเรือนพอดี ชุยหมัวมัว เถาเอ๋อรีบย่อตัวทำความเคารพ มองเห็นเถาเอ๋อใบหน้าชุยหมัวมัวเต็มไปด้วยรอยยิ้มทันที เถาเอ๋อ ข้ากำลังจะเข้าไปในเรือน พระชายาตื่นแล้วใช่หรือไม่ ชุยหมัวมัว นี่คือ เถาเอ๋อยกมือชี้ไปทางคนเหล่านั้น ที่อยู่ทางด้านหลังของหมัวมัวด้วยความงุนงง ในมือของสาวใช้แต่ละคน มีกล่องผ้าไหมสีสันสวยงาม ส่วนบ่าวไพร่ชายแบ่งหีบเอาไว้ ข้าวของเหล่านี้ท่านอ๋องสั่งให้พ่อบ้านเก๋อตระเตรียมมาให้พระชายา มีทั้งผ้าไหมสวยงามหลากสีสัน เครื่องประดับของล้ำค่า เพชรพลอย ไข่มุก ไม่ว่ากี่กล่องกี่หีบก็ล้วนใช่ทั้งหมด ตอนนี้พระชายาเป็นที่โปรดปรานของท่านอ๋องเป็นอย่างมาก ถึงกับได้อยู่เรือนทิศเหนือ เจ้าเอง หลังจากนี้ก็เป็นคนโปรดแล้ว อย่าลืมที่เมื่อแรกเริ่มชุยหมัวมัวได้จัดการให้เจ้ามาดูแลรับใช้พระชายา มีเรื่องดีอย่าลืมข้า ชุยหมัวมัวตอบนางด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม พูดจบก็ส่งสายตาที่แฝงความหมายให้นาง ใช้ไหล่กระแทกไหล่เถาเอ๋อ ซึ่งยังคงยืนนิ่งงันอยู่ แล้วเดินนำเข้าไปในเรือน ยกเข้ามา ผ่านไปครู่ใหญ่ เถาเอ๋อถึงได้สติกลับคืน รีบร้อนวิ่งไปที่เรือนด้านใน ร้องห้ามชุยหมัวมัวที่กำลังจะเข้าไป ชุยหมัวมัว ตอนนี้ร่างกายพระชายาอ่อนแอ เถาเอ๋อจะเข้าไปแจ้งนางก่อน ภายในใจเถาเอ๋อรู้สึกยินดี ในที่สุดท่านอ๋องก็มอบข้าวของ ทั้งผ้าไหมที่สวยงามหลากสี และเครื่องประดับแก่พระชายาทว่าตั้งแต่ดูแลรับใช้พระชายามา นางก็พอจะคาดเดานิสัยผู้เป็นนายได้ไม่น้อย จึงกังวลว่าพระชายาจะไม่รับสิ่งของเหล่านี้ อย่างไรก็บอกพระชายาไว้ก่อนดีกว่า ฟังความเห็นของพระชายาก่อนค่อยว่ากัน เด็กคนนี้นี่ ใบหน้าชุยหมัวมัวตึงขึ้นมาทันที ปรากฏความไม่พอใจออกมาทว่าเถาเอ๋อเป็นผู้ที่พระชายาปกป้อง ตอนนี้ท่านอ๋องยังรักใคร่พระชายาถึงเพียงนี้ คงไม่ดี หากจะทำให้นางไม่พอใจ ดังนั้นจึงรีบเผยรอยยิ้มออกมาอีกครั้ง เอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล รีบไปเถอะ พวกเราจะรอ เถาเอ๋อผลักประตูเข้าไป นำคำพูดของชุยหมัวมัวบอกต่อกับมู่อิงซี บนใบหน้าควบคุมความดีใจไว้ไม่อยู่ หลังพูดจบก็มองนางด้วยสายตาคาดหวัง พระชายา เมื่อครู่บ่าวเห็นว่ามีทั้งหีบทั้งกล่องใหญ่หลายใบ นี่คือน้ำใจของท่านอ๋องที่มีต่อท่าน พระชายา รับไว้เถอะนะเพคะ มู่อิงซีมองเห็นสีหน้าท่าทางกังวลของนาง นี่คงเกรงว่าเธอจะปฏิเสธสิ่งของมีค่าเหล่านี้ ทำให้อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมา หลายวันก่อนหน้าที่บอกกับโมจิงอี้ คิดไม่ถึงว่าเขาจะจริงจัง ถึงกับให้คนส่งผ้าไหมที่สวยงามหลากสี และเครื่องประดับของล้ำค่า อันมีเพชรพลอย และไข่มุกมาให้เธอจริงๆ เงินทองและของล้ำค่าที่ส่งมาให้ถึงที่ หากไม่รับไว้ก็เสียเปล่า เธอเองก็ยากจนจริงๆ ให้พวกเขานำสิ่งของเข้ามาเถอะ เจ้าไปหาพ่อบ้านเก๋อ บอกให้ช่วยนำกล่องยามาให้ข้า ได้เพคะ เถาเอ๋อพยักหน้าอย่างลิงโลด รีบวิ่งออกไปทันที บอกกับชุยหมัวมัวที่รออยู่ด้านนอก ชุยหมัวมัว พระชายารับแล้วเจ้าค่ะ บอกให้พวกเขานำสิ่งของเข้าไปข้างในได้ มามามา ยกเข้ามา หมัวมัวเร่งรีบออกคำสั่ง ภายในใจบ่นงึมงำ นางรู้อยู่แล้ว ใครจะปฏิเสธเรื่องดีเช่นนี้ เถาเอ๋อช่างสอนจระเข้ว่ายน้ำโดยแท้ เหล่าสาวใช้ยกถาดผ้าไหมสีสันสวยงาม เดินตามกันเข้ามาในห้อง จากนั้นทำความเคารพมู่อิงซี ที่นั่งอยู่บนเตียงหลังฉากกั้นก่อน สาวใช้คนแรกนำถาดผ้าไหมในมือ วางไว้ตรงตำแหน่งโต๊ะเครื่องแป้ง เปิดผ้าไหมสีแดงด้านบนออก พระชายา นี่คือกำไลข้อมือหยกแข็ง และหยกประดับเนื้อดีเพคะ คนแรกถอยออกไป คนที่สองเดินตามมา วางถาดผ้าไหมลง เปิดผ้าไหมสีแดงออก ในถาดวางปิ่นปักผมทอง ห้อยด้วยจี้หยกและผู้ระยะ พระชายา นี่คือ ไม่ต้องอธิบายแล้ว แค่วางไว้ก็พอ อาการไข้ของมู่อิงซียังไม่ลดลง ภายในศีรษะยังคงขมุกขมัว มีอารมณ์จะฟังพวกนางแนะนำข้าวของเหล่านั้นที่ไหนกัน ยิ่งไปกว่านั้น เธอไม่ได้มีความสนใจในสิ่งเหล่านี้ แค่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ก็พอ เพคะ สาวใช้ย่อตัวทำความเคารพ ผู้มาทีหลังจึงไม่พูดจาอีก หลังนำสิ่งของวางลงแล้วก็ถอยออกไป รอจนส่งเข้ามาหมดแล้ว ชุยหมัวมัวก็หันไปยิ้มอย่างประจบสอพลอกับมู่อิงซี พระชายา ท่านอ๋องสั่งเบาให้เตรียมของแล้วส่งมาให้ท่าน ขอเชิญท่านตรวจสอบดูเพคะ มู่อิงซีมองไปทางนั้นโดยไม่คิดอะไร เห็นกล่อง5 ใบ ในกล่องส่วนมากเป็นข้าวของล้ำค่า ผ้าไหมที่สวยงามหลากสีสัน ยังมีถาดผ้าไหมอีก10 ถาด จำนวนนี้มากกว่าที่เธอคาดไว้ คิดไม่ถึงเลยว่าโม่จิงอี้จะลงมือทำยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ทว่าสิ่งของทั้งหมดมีหลายสิ่งที่โดยพื้นฐานแล้วเธอไม่ได้ใช้ พระชายา หลังจากนี้หากขาดเหลืออะไร ให้เถาเอ๋อไปบอกกับบ่าวได้ตลอดเวลานะเพคะ ขอบใจ ชุยหมัวมัว โมอิงซีมองไปทางนาง พยักหน้าด้วยสีหน้าที่เหนื่อยอ่อน ความหมายนี้ชัดเจนมากพอแล้ว ชุยหมัวมัวเองก็เข้าใจจึงรีบร้อนกล่าว พระชายาเหนื่อยแล้ว เช่นนั้นบ่าวไม่รบกวน พระชายาพักผ่อนให้มากนะเพคะ หลังชุยหมัวมัวจากไป ไม่นานเถาเอ๋อก็กลับมา มองดูบนถาดผ้าไหม และข้าวของภายในกล่อง ดวงตาทั้งสองข้างแวววาว แต่เมื่อนึกได้ถึงเรื่องสำคัญ จึงรีบละสายตาเดินไปข้างเตียง โมอิงซีมองเห็นนางเดินมือเปล่ากลับมา จึงเอ่ยถามอย่างไม่เข้าใจ กล่องยาหาไม่เจอหรือ พระชายา พ่อบ้านเก๋อบอกว่าเถาเอ๋อพูดถึงตรงนี้ก็หยุดชะงักไป ไม่กล้าเอ่ยออกมาตามตรง เมื่อมู่อิงซีคาดคั้นจึงยอมพูด ท่านพ่อบ้านเก๋อบอกว่า ท่านอ๋องสั่งไว้ จนกว่าแผลและอาการป่วยของท่านจะดีขึ้น ไม่ให้ท่านแตะต้องยาและสมุนไพร เพราะเกรงว่าท่านจะไม่กินไม่นอน สนใจเพียงบดยาสมุนไพร นั่นคือกล่องยาถูกยึดไปแล้วเพคะ โมอิงซีเงียบสนิท เธอในตอนนี้ไม่มีแรงจะบดยาสมุนไพร แค่คิดจะใช้ยาของตนรักษาแผลที่มือ เช่นนี้ก็มีได้หรือ พระชายา หรือว่ารอให้แผลท่านหายดีก่อน ค่อยนำเอากล่องยากลับมา เถาเอ๋อ เจ้าช่วยไปบอกพ่อบ้านเก๋อ ข้ายังไม่ขอกล่องยาได้ชั่วคราว แต่ในกล่องยามียาจินชวงที่ข้าทำเอง ต้องนำยานี้มาให้ข้า ยาวางอยู่ที่ชั้นสองด้านขวาสุด มู่อิงซีนวดที่หว่างคิ้ว เอนตัวกลับลงไปนอน รู้สึกปวดศีรษะอย่างมาก นอนอีกสักพักน่าจะดี เถาเอ๋อมองเห็นผู้เป็นนายมีใบหน้าเหนื่อยล้า ก็รีบร้อนประคองนางลงนอน ห่มผ้าให้ คลี่ม่านลง พระชายา ท่านพักผ่อนก่อน บ่าวจะไปบอกท่านพ่อบ้านเก๋ออีกครั้ง ในเวลาอันรวดเร็ว มู่อิงซีก็นอนหลับไปอย่างอ่อนเพลีย ไม่รู้ผ่านไปนานเท่าไหร่ เธอที่กำลังหลับรู้สึกคล้ายมีคนรบกวนการพักผ่อน คิ้วจึงขมวดเล็กน้อย พลิกตัวอย่างไม่พอใจ แต่เพียงขยับมือก็ถูกคนดึงกลับไปแล้วรั้งไว้ การกระทำเช่นนี้ แม้เธอนอนหลับลึกแค่ไหนก็ต้องตื่นขึ้นมา เมื่อค่อยๆลืมตาขึ้น ภายใต้แสงเทียนสลัว มองเห็นใครคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างเตียง เธอสะดุ้งตกใจ แต่เมื่อเพ่งมองอย่างละเอียด ถึงพบว่าเป็นโม่จิงอี้ เขากำลังเปลี่ยนยาบนแผลที่มือเธอ สิ่งของที่วางข้างเตียงเป็นกล่องยาของเธอ เหตุใดท่านจึงอยู่ที่นี่ เธอดึงมือกลับ แต่ถูกมือใหญ่ของเขาจับไว้แน่นกว่าเดิม รออีกครู่ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว โมจิงอี้บอก การกระทำในมือไม่ได้หยุดลง ยังคงทายาให้เธออย่างคล่องแคล่ว พันผ้าทำแผลให้เรียบร้อย จากนั้นนำมือเธอวางกลับไปในผ้าห่ม ตามด้วยปิดกล่องยา ไข้ลดลงแล้ว ตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง เขาถามพลางยกถ้วยยาที่วางอยู่ข้างหัวเตียงขึ้นมา ใช้ช้อนตักยื่นไปทางริมฝีปากนาง เธอกระพริบตา รู้สึกสงสัยเล็กน้อย ว่านี่เป็นความฝันหรือความจริง โมจิงอี้กินยาผิดมาหรือ ตอนกลางวันส่งของมาให้หลายกล่อง ตกดึกยังมาเปลี่ยนยาทำแผลให้ ไถ่ถามอาการเธออย่างเป็นห่วงเป็นใย ทั้งยังป้อนยาให้อีก เธอจำได้ชัดเจนว่า เพราะเรื่องของเถาเอ๋อทำให้เธอกับเขาทะเลาะกัน จนต่างฝ่ายต่างเงียบไป เมื่อตอนเขาจากไปก็มีสีหน้าที่ไม่พอใจ เธอเอียงศีรษะ สายตามองข้ามเขาไปด้านนอกฉากกั้น สิ่งของที่ชุยหมัวมัวให้คนวางไว้ยังอยู่ มือข้างที่ไม่มีแผลค่อยๆหยิกที่เอวตนเอง รู้สึกว่าเจ็บ ชอบเครื่องประดับ เพชรพลอยไข่มุกแพรพันเหล่านั้นหรือไม่ มองตามสายตานาง เขาเอ่ยถามเพื่อเรียกความสนใจ ของเหล่านี้ชดเชยให้เจ้า ที่แต่งเข้ามาในจวนอ๋องอี้หลายเดือน หลังจากนี้จะไม่ตกหล่นอีก เช่นนี้คงยุติธรรมกับเจ้าแล้วใช่หรือไม่ เช่นนั้นหลังจากนี้ก็ให้เงิน หรือตั๋วเงินกับข้าโดยตรงเถอะ ข้าชอบตั๋วเงินมากกว่า ตั๋วเงินเมื่อออกจากจวนไป สามารถซื้อข้าวของได้อย่างสะดวกสบาย หลังจากนี้หากคิดไปจากจวนอ๋องอี้ หากมีตั๋วเงินติดตัวไปก็ยิ่งสะดวก เขาหรี่ตาลงอย่างร้ายกาจ นางอยากได้ตั๋วเงินไปทำอะไร จวนอ๋องของกินของใช้ไม่ลำบาก นางอยากได้สมุนไพร เขาก็พาไปที่ร้านอี้เจิน ห้องยาหลวงก็ส่งสมุนไพรมาให้ไม่ขาด ทั้งหมดนางไม่ต้องเสียเงิน นึกถึงเรื่องที่นางพูดเมื่อกลางวัน คำอธิบายเดียวคือ นางวางแผนมาโดยตลอด ตั้งใจจะไปจากจวนอี้หวาง หากเขาไม่อนุญาต นางก็หยุดคิดที่จะไปได้เลย เขายกมือขึ้นดีดหน้าผากนาง โมอิงซีเจ็บจนส่งเสียงอู้อี้ หูได้ยินเสียงเห่อเบาๆ รักษาบาดแผลของเจ้าให้ดี อย่าฝันกลางวันให้มากนัก คำขอของนางช่วยเตือนเขาว่าตัวเองแต่งกับชายาที่คิดจะหนีออกจากจวนตลอดเวลา จากนี้เขาต้องบอกท่านลุงเต๋อห้ามไม่ให้นางมีโอกาสได้ตั๋วเงินไป เธอขมวดคิ้ว มือยังนวดหน้าผากตรงที่ถูกดีด จ้องมองเขาอย่างโกรธเคือง ทันใดนั้นก็นึกขึ้นได้ว่ายังมีอีกหนึ่งคำขอ เธอระงับความโกรธเอ่ย ข้าจะกลับไปอยู่ที่เรือนทิศตะวันตก ไม่กลัวตาย เรื่องเมื่อหลายวันก่อนยังทำให้เจ้าอยากเจอเหตุการณ์เช่นนั้นอีกครั้ง ใบหน้าเขานิ่งลง ถามกลับอย่างไม่พอใจ แค่หวีจื่อถงไม่อยู่เรือนเดียวกันกับข้า และท่านดูแลน้องสาวให้ดี คำถามนี้ความจริงคือข้าไม่จำเป็นต้องกังวล เธอเบ้ปาก ครั้งนี้หากไม่ใช่เพราะมีพวกนางทั้งสองเป็นตัวถ่วง โดยพื้นฐานแล้ว เธอย่อมหนีกลับมาคนเดียวได้โดยไม่มีปัญหา โมจิงอี้ยกมือทั้งสองข้างขึ้นกอดอก เหล่ตามองนาง ทางที่ดี เจ้าควรจะหยุดความคิดนี้ซะ อีก2 วันข้าจะให้คนรื้อที่นั่น ท่าน โมอิงซีพักผ่อนอีก2 วัน ในที่สุดก็นอนต่อไปไม่ไหว นอกจากแผลที่มือลึกมาก และไม่สามารถดีขึ้นมาได้ในทันที อาการป่วยอื่นก็ถือว่าดีขึ้นแล้ว มีเพียงนั่งนั่งนอนนอน การอยู่โดยไม่ได้ทำอะไรนั้น สำหรับเธอแล้วช่างเป็นเรื่องแสนทรมาน แต่ไม่ว่าเธอจะขอร้องอย่างไร สุดท้ายโมจิงอี้ก็ไม่ยอมให้คนนำสมุนไพรมาให้ ยืนยันเพียงต้องรอให้แผลที่มือเธอดีขึ้นก่อน ถึงจะยอมให้เธอแตะต้องสมุนไพร จะทำอย่างไร เธอทำได้เพียงไปขอตำราแพทย์มาจากพ่อบ้านเก๋อ นั่นคือวิธีเดียวที่จะฆ่าเวลาได้ ดังนั้นจึงนั่งอ่านตำราแพทย์อยู่ในห้องหนังสือ เพิ่งจะมีหิมะตกลงมาครั้งใหญ่ ขณะที่หิมะละลายก็นำพาความหนาวเย็นมาเป็นระลอก ในห้องหนังสือของสวนหลานเซียง มู่อิงซีนั่งมาครึ่งค่อนวันแล้ว เถาเอ๋อกังวลว่านางจะหนาว จึงวางเตาและที่ผิงไฟไว้หลายอัน หลังช่วงบ่าย เถาเอ๋อเคาะประตูห้องหนังสือ ในน้ำเสียงแสดงออกอย่างเห็นได้ชัด ว่ารู้สึกไม่สบายใจ พระชายา องค์หญิงผิงเล่อมาที่จวน บอกว่าอยากพบท่าน โมอิงซีเงยหน้าขึ้นจากตำราแพทย์ พอได้ยินว่าโมอีซวนอยากพบตน ก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว คิดอยู่สักพักจึงตอบ บอกองค์หญิงว่าข้าไม่สบาย ไม่อยากพบใคร เชิญนางกลับไป ปั้ง เสียงประตูห้องหนังสือเปิดออก ตามด้วยร่างคนที่อยู่ด้านนอกโผล่พรวดเข้ามานำพาความหนาวเย็นเข้ามาด้วย โมอีส่วนยืนอยู่ที่หน้าประตูเขย่าหิมะที่อยู่บนเสื้อคลุมกันหนาว ดึงเสื้อคลุมออก ถือโอกาสยัดเสื้อใส่มือของเถาเอ๋อ จากนั้นก็จ้องมองไปที่โมอิงซี บนใบหน้าปกปิดความไม่พอใจไว้ไม่อยู่ ร่างกายไม่สบายอะไร ท่านลุงเต๋อบอกว่าเมื่อวานท่านแจ้งกับเขาว่าต้องการตำราแพทย์กองโต ส่วนยาก็ไม่กินแล้ว นอกจากแผลที่มือ ความจริงคือท่านไม่เป็นไรแล้ว เหตุใดท่านจึงไม่ยอมพบข้า เผชิญหน้ากับการซักถามของโมอี้ซวน โมอิงซีเลิกคิ้ว รู้สึกว่าตนไม่มีหน้าที่จะต้องตอบ ในเมื่อโมอี้ซวนรู้ว่าเธอไม่อยากพบ ซักถามเหตุผลไปจะมีความหมายอะไร องค์หญิง สุภาษิตกล่าว ผิดเป็นครู ข้าคิดว่าครั้งก่อนที่แอบออกจากจวน ท่านน่าจะได้รับบทเรียนมากพอ นี่เพียงไม่กี่วัน ท่านก็ลืมแล้วหรือ เธอหันกลับไปสนใจตำราแพทย์อีกครั้ง ตอบคำถามของโมอี้ซวนโดยไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้น พูดพลางพลิกตำราแพทย์หน้าต่อไปอ่านอย่างเพลิดเพลิน จากที่ข้าดู วังหลวงเป็นสถานที่ปลอดภัยที่สุด ท่านควรจะอยู่ที่นั่น รักษาตัวให้ดี โมอีสวนเห็นท่าทางไม่ต้อนรับตนเองอย่างเห็นได้ชัดของนาง ใบหน้าแสดงความผิดหวัง กระทืบเท้า เดินไปข้างหน้า ดึงตำราแพทย์ออกจากมือนาง ท่านวางใจได้ ครั้งนี้ที่ข้าออกจากวังหลวง ได้รับอนุญาตจากพี่ใหญ่แล้ว เขายังสั่งให้องครักษ์มาคุ้มกันข้า จะพูดอย่างไรก็ตาม ท่านต้องบาดเจ็บเพราะช่วยชีวิตข้า ตัวข้าเป็นผู้มีคุณธรรม จึงมาดูว่าท่านตายหรือยัง บนใบหน้าโมอิงซีปรากฏความอึมครึม เหลือบมองนางแวบหนึ่ง ไม่ได้แย่งตำราแพทย์เล่มนั้นคืนมาจากนาง แต่เลือกสุ่มหยิบตำราแพทย์ออกมาจากชั้นหนังสือเล่มหนึ่งแล้วเปิดออก เป็นเช่นที่ท่านเห็น ข้ายังไม่ตาย ยังมีชีวิตอยู่ดี ถ้าหากองค์หญิงไม่มารบกวน ข้าก็จะยิ่งมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขมากกว่านี้ โมอีสวนจ้องมอง น้ำเสียงและท่าทางนี้ทำให้เห็นได้ชัดว่าไม่ต้อนรับนาง แต่เมื่อเจอกับอันตราย เหตุใดจึงพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะช่วยนางกันล่ะ ฮะ น่าเสียดายที่ข้าอุตส่าห์พูดถึงคุณงามความดีของท่านต่อหน้าเสด็จแม่ ทั้งยังพยายามโต้แย้งกับเสด็จแม่อย่างรุนแรง ยกยอท่าน ดูแคลนหวีจื่อถง พยายามปกป้องตำแหน่งพระชายาอี้ให้ท่าน หากรู้ว่าท่านจะมีท่าทีเช่นนี้แต่แรก ข้าไม่มีทางพูดยกความดีเข้าตัวท่านแน่ มุมปากโม่อิงซีกระตุก เงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่าย โอ้ ก่อนหน้านี้ ผู้ใดกันที่บอกว่าข้าไม่เหมาะสมกับพี่สี่ของนาง ไทเฮาจะลดตำแหน่งพระชายาอี้ของข้า ท่านควรจะดีใจถึงจะถูก ท่านสามารถหาสตรีที่เหมาะสมกับเขาแทนพี่สี่ของท่านได้ นั่นโมอีสวนเมื่อถูกคำพูดตนย้อนคืนทำให้รู้สึกเสียหน้า อ้ำอึ้งอยู่นานครู่ใหญ่ ถึงถามกลับไปอย่างไม่สบอารมณ์ นั่นไม่ใช่เพราะมีการเปรียบเทียบหรือ เปรียบเทียบท่านกับหวีจื่อถง แน่นอนว่าท่านเหมาะสมกับพี่สี่มากกว่า ท่านวางใจได้ ต่อไปนี้ต่อหน้าเสด็จแม่ ข้าจะพยายามสนับสนุนท่านอย่างสุดความสามารถ ไม่มีทางจะให้หวีจื่อถง สตรีผู้นั้นแย่งตำแหน่งพระชายาอี้ของท่าน มู่อิงซีมองอีกฝ่ายอย่างอ่อนแรง ยิ้มอย่างไม่เต็มใจ ข้าขอขอบใจท่านจริงๆ โมอี้สวนฟังไม่ออกถึงความหมายที่แฝงในคำพูดนาง จึงโบกมือไปมาอย่างภาคภูมิใจ มิต้องเกรงใจ พูดจบก็ชะงักไป นึกถึงจุดประสงค์ของการมาครั้งนี้ แล้วรีบดึงเก้าอี้มานั่งลงตรงข้ามมู่อิงซี ดวงตาทั้งสองข้างแวววาว มองนางด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง แต่ข้ามีคำขอหนึ่งข้อ ท่านต้องสอนวิธีแก้มัดเชือก และวิธีควบคุมงูให้กับข้า เถาเอ๋อส่งแขกโม่อิงซีกรอกตาใส่โม่อี้ซวน ดึงตำราแพทย์จากมือนางคืนมา ออกปากไล่อย่างไม่เกรงใจ นี่ โม่อิงซวง ข้าเป็นองค์หญิง ที่นี่คือจวนอี้หวาง นอกจากพี่สี่ของข้าแล้ว ใครจะกล้าไล่ข้าโม่อี้ซวนลุกขึ้นพูดเสียงดัง สองมือเท้าสะเอว จ้องมองนางอย่างไม่พอใจ ก่อนหน้านี้อย่าพูดถึงเลยว่านางไม่ชอบหน้ามู่อิงซวงมากแค่ไหน คิดไม่ถึงว่าความชิงชังของมู่อิงซวงที่มีต่อตนเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วกลับมีมากกว่า ฮะ ตั้งแต่เล็กจนโต รอบตัวนางมีผู้ใดบ้างที่ไม่เอาอกเอาใจ เปรียบนางเสมือนสมบัติล้ำค่า มีผู้ใดบ้างที่ใจดำอำมหิตต่อนางเฉกเช่นมู่อิงซวงผู้นี้ เถาเอ๋อผลักประตูเข้ามา มองไปทางพระชายาอย่างลำบากใจ ในสายตาเต็มไปด้วยการขอโทษขอโพย คาดไม่ถึงว่าพระชายาจะถึงกับออกปากให้นางไล่องค์หญิงผิงเล่อ เมื่อครู่องค์หญิงไม่ฟังคำห้ามปราม ก็บุกเข้ามาในสวนหลานเซียง ทหารคุ้มกันทางด้านนอกยังไม่กล้าทำอะไร ยิ่งไม่ต้องพูดถึงตัวนางที่เป็นเพียงสาวใช้ตัวเล็กๆ นางจะอาจหาญไล่องค์หญิงได้อย่างไรเล่า อ้อ เช่นนั้นเชิญท่านตามสบาย โมอิงซีพูดพลางลุกขึ้น นำตำราแพทย์ทั้งสองเล่มเก็บเข้าไปที่ชั้นหนังสือ เดินออกจากหลังโต๊ะผ่านนางออกไปด้านนอก นางคือองค์หญิง เธอไม่สามารถไล่ได้ เช่นนั้นให้ตัวเธอไปเองก็คงจะได้ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ